สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ วันนี้เราก็อยู่กันกับบรรยากาศเพลงสบายๆหวานๆซึ้งๆกันสักเพลงหนึ่ง วันนี้เลือกหยิบเพลงลูกทุ่งมาร้องนะคะเพราะว่าเราจะอยู่กันกับบทเพลงหลากหลายสไตล์ในช่องนี้นะ คือเราอยู่กันกับบทเพลงหลากหลายสไตล์เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกให้กับหลายๆท่านนะครับก็คือบางทีเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ได้ชอบฟังเพลงสไตล์เดียว แล้วก็บางท่านอาจจะแบบเฮ้ยเข้ามาช่องนี้เจอสไตล์เดียวหรือไง ผมก็เลือกบทเพลงหลากหลายสไตล์มาร้องให้ฟังนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมเป็นคนที่ร้องสตริงได้ไม่ค่อยเพราะนอกจากว่าจะเป็นเพลงที่แบบ hardcore ค่อนข้างแบบเนื้อเพลงหนักๆนิดนึง เนื้อเพลงหนักหรือว่าเนื้อเพลง hard นิดนึงถ้าเป็นสตริงผมจะร้องได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงประมาณเพลงรัก แบบเพลงรักหนุ่มสาวผมร้องที่ไหนผมก็ร้องไม่เกิดสักทีเลย คือช่องนี้นะคะผมพยายามจะนำเสนอในหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ของบทเพลงเพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นในหลากหลายสไตล์ที่ผมร้องคือที่ผมพยายามร้องให้ได้ ผมก็ยังยืนยันว่าผมยังเป็นเด็กฝึกร้องเพลงยังไม่ใช่ว่าเก่งมากมายเลยนะคะก็คือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในทุกบทเพลงหรือผิดแต่หัววันเลย ในทุกบทเพลงที่ผมร้องนะครับสโลแกนห้องเรานะคะ ท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องร้องนำ JC และเพื่อนๆไปก่อนเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้อยู่กับ JC ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ วันนี้บทเพลงเป็นเพลงหวานๆลูกทุ่งหวานๆสบายๆหวานมากผมจะหวานตามลูกทุ่งได้ไหมนี่ก่อนนะ ผมกลัวเจ้าของเพลงจะแบบนี่คือเต็มที่แล้วใช่ไหมนี่คือหวานเต็มที่แล้วใช่ไหมอะ ท่านใดร้องได้เชิญทั้งเพลงนะคะท่านใดร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมก็เชิญท่อนฮุกนะครับแต่ขึ้นดนตรีมาน่าจะคุ้นหูหลายๆท่านแหละ เพลงนี้นะครับ จูบไม่หวานของสันติดวงสว่าง จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเซแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุดเจ็บจำถึงยามยา กจน เกลียดคนจูบซ้ำรอย จูบเขาหวานซึ้งตรึงแก้ม แม่เดือนแรมน้องเอียงแก้มคอย ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกล้ม ก่อนจากมา น้องควรฆ่าทิ้ง จ่อยิงเสียให้สิ้นลม ถือดาบคม เงื้อฟันให้จม ยังดีกว่านี้นะ จูบพี่นี้มันคงกลอย เจ้าไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า ลืมสัญญาของชายชาวดิน พี่จนเงินน้องเมินหลบหนี คนมีเขาก็ไปกิน น้องจากถิ่น เห็นดินยากจน เกลียดคนที่จูบหวานหวาน จูบไม่หวานของคุณสันติดวงสว่างนะคะเพลงนี้ คือมันก็ต้องมีบ้างแหละ คือความรักมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอคนรักที่ดี ไม่ว่าเราจะเป็นชายชาวดินยากจนข้นแค้นกระเป๋าแบนแฟนก็ไม่ทิ้ง แต่ถ้าเราไปเจอคนรักที่ มองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรามากกว่าความรักเนี่ย วันใดที่กระเป๋าคุณแบนไม่ต้องรอเขาเป็นแฟนนะแค่คุยเขาก็ทิ้งฮะ ในเพลงนี้เนี่ยก็จะสื่อให้เราได้รู้ถึงว่าเมื่อเราเจอใครสักคนเนี่ยเรามีความรักเรามีความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์นั้นแท้จริงแล้วคืออะไร คือความรักหรือคือเงินตรากันแน่ แต่สังคมทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะว่าความรักเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยรักกันมากน้อยยังไงมันก็ยังต้องใช้เงิน เราจะเดินไปบอกแม่ค้าว่าวันนี้เรามีความรักมาเต็มกระเป๋าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราขอเอาความรักมาแลกข้าวแม่ค้าเขาไม่ให้นะคุณ ผมก็ไม่กล้าลองกับแผงไหนนะผมกลัวแม่ค้าเงื้อตะหลิวเข้าตี ถ้าผมลองแบบว่าวันนี้ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวขอเส้นเล็กแห้งชามหนึ่งเดี๋ยวเอาความรักมาซื้อแม่ค้าน่าจะเอากระบวยลวกก๋วยเตี๋ยวตีหัวผมนะ ผมคงไม่ได้กลับมาแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวหรอกผมต้องได้แบบน้ำตกซกเล็กลาบเลือดกลับมาด้วย เพลงนี้เป็นเพลงที่ตัดพ้อนะคะเป็นเพลงผู้ชายตัดพ้อคุณผู้ชายตัดพ้อ โดยปกติแล้วผู้ชายจะไม่ตัดพ้อนะแต่เพลงนี้ผู้ชายตัดพ้อและแอบต่อว่าไกลๆด้วย ผู้ชายตัดพ้อต่อว่านี่คือยังไงก่อนตัดพ้อต่อว่าผู้หญิงทำไมก่อน คือการที่เราจนแล้วเขาไปก็ไม่ได้ผิดไงก็คือเราแค่มองความรักผิดไป เราจนเขาไปเขาก็คือเลือกทางใหม่ที่เขาเลือกเงินตราและความร่ำรวยเขาไม่ได้เลือกผู้ชายท้องถิ่นดินบ้านนาแบบเรา ผู้หญิงเขามีสิทธิ์เลือกครับว่าวันนี้เขาจะเลือกอยู่กับเราหรือว่าเขาจะเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาสบาย แต่ไม่ว่าความรักเนี่ย คนที่เรารักเขาจะเลือกเราหรือว่าเขาจะเลือกความสบายอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เราต้อง มั่นใจแล้วก็ดีใจคือทุกวินาทีของความรักถ้าเราทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าเขาจะเลือกเราหรือเขาจะเลือกสิ่งที่ทำให้เขาสบายเราทำทุกอย่างเต็มที่ในทุกวินาทีแล้วจริงๆครับ ความรักคือการลงทุนความรักคือการทำให้เต็มที่ความรักนี่อาจจะมีการตัดพ้อได้แต่ตัดพ้อต่อว่าแต่ต่อว่ายังไงต่อว่าให้มันน่ารัก ต่อว่ายังไงอย่าให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเราไปทำร้ายเราไปรังแกเขาทางคำพูด ต่อว่ายังไงให้เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ถึงแม้เขาจะทิ้งไปก็ยังต่อว่าเขาแบบน่ารักอยู่เลย เอ๊ะหรือวันไหนถ้าเกิดว่าฉันอกหักฉันจะกลับมาอีกดีไหม ถึงเวลานั้นเป็นนาทีของคุณแล้วว่าคุณจะเอาหรือเปล่า ตอนนั้นคุณอาจจะรวยเป็น10 ล้านแล้วคุณอาจจะไม่เอาคนนี้อีกเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเพลงนี้ก็คือเป็นการต่อว่าตัดพ้อกันวันนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นเช่นนี้เสมอไปนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ ท่านที่มีคู่รักนะครับ แล้ววันนี้ถ้ารู้สึกว่าจูบไม่หวานก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ก่อนจะจูบใครเขาลองอมน้ำตาลสักก้อนหนึ่งไหม ถ้าน้ำตาลก้อนสี่เหลี่ยมไม่ work ผมแนะนำน้ำตาลปี๊บ ถ้าน้ำตาลปี๊บแล้วยังไม่ได้กลัวผู้หญิงบอกว่าไม่หวานหอม ผมแนะนำน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ รับรองจูบนั้นหวานแน่นอน ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตามเลขที่บัญชีที่อยู่ใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบ กดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ และขอบคุณทุกการ แบ่งปันช่องบอกต่อช่องชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามาติดตามช่องของผมขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับ ขอบคุณครอบครัว JC ทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาน้องๆ พี่ๆครอบครัว JC ทุกท่าน ที่กดคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตามและอยู่กับผมตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้ในวันนี้ขอบคุณมากนะครับในหัวใจรักของทุกท่านครอบครัว JC ที่มีให้ตลอดมา และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามนะครับที่กดคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตาม เพื่อเป็นการเปิดประตูเข้าสู่บ้านของ JC Jacob และเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว JC Jacob ด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านในทุกความเมตตากรุณาให้กับผมด้วยนะ ขอบคุณทุกตัวเลขในการฟังวนฟังซ้ำตัวเลขของทุกท่านมีความหมายกับหัวใจของผมดวงนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าวันนี้ผมทำได้ดี และจะต้องทำให้ดียิ่งกว่านี้ในวันถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกการเมตตาเอ็นดูผลักดันผมไปข้างหน้า ขอบคุณทุกตัวเลขไม่ว่าจะเป็นยอดแชร์นะครับ การกดชอบนะครับ การกดไลค์ การฟังวนฟังซ้ำขอบคุณทุกตัวเลขที่แสดงถึงสมาชิกในครอบครัวของ JC ที่มีมากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านให้มาด้วยหัวใจ ขอขอบคุณจากหัวใจของ JC จาขอบ นักร้องต่างจังหวัดบ้านนอกตัวเล็กๆคนนี้ขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่คลิปแรก ๆ มาจนถึงวันนี้ และขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในคลิปนี้และหวังว่าอยู่ด้วยกันในอีกหลาย ๆ คลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นสดใสทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ Happiness be with you นะครับ มีความสุขสดชื่นสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันทุกเวลา Be healthy นะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกวันทุกเวลาทุกท่านทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ See you again next song นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย see you นะบ๊ายบายครับผม ไปแล้วบ๊ายบายฮะ